วง สี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ร่วมโปรเจกต์ RS รีเมคเพลงนางแมว Bad Cat ร้อนแรงถูกใจชาว T-POP สร้างประวัติศาสตร์ให้วงการดนตรีอีกครั้งเมื่อศิลปิน T-POP มากความสามารถอย่างวง สี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ จาก สี่ร้อยสิบเอ็ด Records ร่วมโปรเจกต์พิเศษ UPRISING อี พี สิบ ปีซา Music X ร่วมกับค่ายเพลง RS ที่นำเพลงในตำนานอย่างเพลงนางแมวของวงหินเหล็กไฟ ไปปรุงแต่งให้มีสีสันอัตลักษณ์ในแบบฉบับ สี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ เป็นครั้งแรก ความโดนเด่นของการรีเมคเพลงนี้คือศิลปินวง สี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ได้แก่นินจา-จารุกิตต์ คำหงษา แมกก้า-ณัฐภัทร ดีเลิศตระกูล โฟกซองชนินทรบุญรอด และจอร์จราเมศเกียรติสุขอุดม กระโดดลงเขียนเนื้อร้องทำนองเองร่วมกับโปรดิวเซอร์เป็นครั้งแรก ด้วยความหลงใหลในเสน่ห์ของเพลงป๊อปแดนซ์เป็นทุนเดิมและได้โจทย์เพลงร็อกอย่างเพลงนางแมวทำให้ท้าทายศยีได้นำกลิ่นอายความร็อกของเพลงเดิมและเนื้อหาที่มีเสน่ห์ยั่วเย้ารุนแรงกระแทกสังคม มาใส่ให้เป็นแนวเพลงป๊อปแดนแบบ สี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ มีพัฒนาการยกระดับ T-POP ถูกใจแฟนๆที่รอฟังแน่นอนเพลงนางแมว Bad Cat ฉบับวง สี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ยังคงให้ความสำคัญกับการแต่งทำนองให้เพลงมีจังหวะสนุกพร้อมท่าเต้นที่ให้ทุกคนโยกสะบัดตามและเนื้อหาครั้งนี้ สี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ตีความจากแบบเดิมที่พูดถึงผู้ชายอยากลงโทษผู้หญิงเจ้าชู้แตกต่างเล็กน้อย โดยเพลงที่แต่งขึ้นใหม่นี้พูดถึงคนในสังคมทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่เปรียบเทียบบุคคลที่มีความมั่นใจสูง คิดว่าเขาเก่งเขาดีแล้วไม่มีใครเทียบเขาได้จริงๆ มีคนที่มีอำนาจมากกว่านั้น สี่ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ จึงแต่งเพลงเพื่อมาเป็นตัวแทนเปรียบเปรยว่าฉันจะเป็นคนที่มาจัดการความคิดที่ไม่ดีแบบนี้ของเธอเอง ใครอ้าคืออย.มาทูตมารับตัวเธอ